สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมที่ สิบเจ็ด ประจำเช้าวันพฤหัสที่ สิบหก ธันวาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ไบรตันเปิดบ้านแพ้กับวูฟไป ศูนย์หนึ่ง เกมนี้ทีมเยือนได้ประตูชัยจากโรแมงซาอิด คู่ของเบอร์ลี่กับวัตฟอร์ดต้องเลื่อนการแข่งขันนะฮะ เพราะว่าทางวัตฟอร์ดมีนักเตะติดโควิดนะครับผม โอ้โห สถานการณ์ไม่ค่อยดีเอาซะเลยนะฮะ ไปที่คริสตัลพาเลซก็เสมอกับซอนตันไป สองสอง เจ้าบ้านได้ สอง ประตูจากวินเฟรดซาฮาแล้วก็จอร์แดนอายิว ส่วนทีมเยือนได้ สอง ประตูจากเจมส์วอร์ดพราวแล้วก็อามาโดโบคา ในส่วนของอาร์เซนอลครับ วันนี้เปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป สองศูนย์ จากกาเบรียลมาติเนลลี่แล้วก็เอมิลสมิธโล ส่วนทางทีมเยือนเนี่ยยิงไม่ได้ก็ไม่พอครับ เหลือ สิบ คนด้วยนะจากวลาดิเมียร์คูฟาวโดนใบแดงไล่ออกไป นักเลงทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ย อันดับ หนึ่ง แมนซิตี้มี สี่สิบเอ็ด อันดับ สอง ลิเวอร์พูล สามสิบเจ็ด อันดับ สาม เชลซี สามสิบหก อันดับ สี่ อาร์เซนอลมี ยี่สิบเก้า อันดับ ห้า เวสต์แฮม ยี่สิบแปด อันดับ หก แมนยู ยี่สิบเจ็ด อันดับ เจ็ด สเปอร์มี ยี่สิบห้า อันดับ แปด วูฟมี ยี่สิบสี่ อันดับ เก้า แล้วก็ สิบ เป็นเลสเตอร์กับวิลล่ามีทีมละ ยี่สิบสอง อันดับ สิบเอ็ด ถึงอันดับที่ สิบสาม มีคริสตัลพาเลซ เบรนท์ฟอร์ด ไบรตัน มีทีมละ ยี่สิบ อันดับ สิบสี่ เอเวอร์ตันมี สิบแปด อันดับ สิบห้า ซาแธมป์ตันมี สิบเจ็ด อันดับ สิบหก ลีดมี สิบหก อันดับ สิบเจ็ด วัตฟอร์ดมี สิบสาม อันดับ สิบแปด เบอร์ลี่มี สิบเอ็ด แล้วก็ สอง อันดับสุดท้ายครับ นิวคาสเซิลกับนอริชซิตี้เก็บไปทีมละ สิบ คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นโมซาลาห์ที่ซัดไป สิบสี่ ประตู แล้วนอกจากนี้โมซาลาห์ยังแอสซิสต์มากที่สุดที่ เก้า ลูกด้วย เดี๋ยวปิดท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันพฤหัสนี้ฮะ ยังมีอีก สาม คู่ เลสเตอร์เจอสเปอร์ เชลซีพบเอเวอร์ตัน แล้วก็ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิลยูไนเต็ด